สบายดีกลับทักทายสบายดียดเอชที่สรางพังแล้วผังใครรงดับเทพยินดีต้อนรักคนสูเครื่องโซนซาลาว์เซโนสบายดีผมเอพี่น้องมืุอทุกท่านด้วจ้ามุอดีก,กับพบกับพวกเฮาอีกแล้วสองนาฬานเนาะทีมงานสองซาลาวเซโนหักนาทีดำเนินรายการดำเนินเนาะ ก่อ <G ül üş> นอื่นเนาะสำหรับพีเอฟซีานใดที่เขามาติดตามหับชมซ่องขอ,ของพวกเราเนาะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด share แชร์และได้ปรดเดอข่าหมดสา,าดลาเด้อจ้าเพื่อให้สาวพีน,น้องเมฆได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวแหละไปปิ่นปัวหักษาตนเองนาะพี่น้องเนาะทุกๆคอมเมนต์ถุกๆกำลังใจมีความหมายกับส่งนิดนะ้อ,ขอ,ข,อของเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะ้พนนะนอนน awat, พี่น้องเนาะเป็นไรเนี่ยน้องพี่น้องสภาพอากาศทางฝั่งไทยเนาะ ทางฝั่งเราตอนนี้ที่ว่านำถั่วมไปหลายเขตนะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวซับปภเองอ่ะทางบ้านในบ้านสับปาน่ะบริถถั่วมนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขตสูงพี่น้องแต่ว่าเขตนอกเขตซานเมืองไปนี่ถ่วมนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าตอนนี้ประเทศลาวเฮาก็ถือถือวิกฤตนำถั่วมนะพี่น้องเนาะหลายเลยหลายกันร้ายเขตเลยนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะสมุภาการจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับถนนไทยอีกคลอเก่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อนี้เนาะสมุภาจะพาทันส้สมและน้องเมฆเนาะไปหัซส้มอ่าถนนทางทางไปนาทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะทางไปนาหรือว่าเขตซันเมืองทางฝั่งไทยเนาะเพป่นเหตถนนคอนกรีตพี่น้องแบบคอนกรีตน้องมีอูงจักบอกถนนคอนกรีตเป็นไรถนนคอนกรีตคือแบบเขาปูซีเมนต์เด้อ นั่นในเอิร no? <cu> ์นบนถนนคอนกีดเนาะแบบว่ายาวเลยพี oh <making mixed touches> ่น้องเป็นถนนหนทางที่ยาวาเลยกับเลยกันแบบได้มาตรฐานนะพี่น้องเนาะลูกพาก็เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะที่ว่าที่ว่าเห็นถนนคอนกีดเหี้ยเอานะพี่น้องเนาะสไลด์อ่าลูกพาจะเห็นแต่อ่าถนนลาดยางเนาะถนนลาดยางพี่น้องตัว่าคลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวชมเบิรงถนนคอนกีดทางฝั่งไทยเนาะพาน้องมิกมาเปิดหัเปิดตาเนาะพาน้องมิกมาเบิ่ง สิ่งไม่ไม่เพื่อให้ได้ความหูอ่าเพิ่มขึ้นเนาะเผื่อให้เห็นรูปดวงกายลายขึ้นเนาะก็หลายก็ใหญ่ห่างนักพองเนาะขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปหาส้มลิปผ่านซองของบาโบโซล่าเจงแคลาวกันเลยนะพี่น้องเนาะไปกันเลยสบายดีไงสบายดีอ๋อไหวหน้าเห็นตาเลยนี่สบายดีอันนี้บ่าวทองแล้วบ่าวทองกินแซ่บปากเตะบ่าวทองปากเตะกินแซ่บเห็นบ่ไอ้ถนนนี่ชุดงาด ทางไปให้เป็นหน้าก็ยังคอนกรีตปุยบุญยศพันนาเลยบุญยศพันนาเลยบ่าหมแมนเดี๋ยวสิไปลงซูทบาร์คอนกรีตซูทตองไหนไปเบิ่งน้ำบาบุนน้ำบาสหองกัแล้วกันพี่น้องเอ๋วบาจะเป็นความงามไปซูทตั้งแต่และเป็นธรรมชาติจังไหนพี่น้องทรงไฮไลท์ทรงหน้าครับไปให้เป็นหน้าเขาเลยัอดีดียังดีโอ้สบายดีสบายดีแม่สบายดีแม่โบเดียรยินแม่แล้วรู้คอยดีระบบมือเมื่อกี้นี เขาไปเรื่อยๆพี่น้องเขาไปเรื่อยๆนาะพี่น้องน่าหนี่ก็เป็นถนนคอนกรีต <c oughs> พี่น้องอาจจะเป็นถนนในหมู่บ้านนะพี่น้องนะนี่ะโอ้นี่คือจังหวัดนครราชสีมาบาวทองเอ้าจะไปทะลุมองไหนจะไปทะลุทั้งไหนไปให้ไปสวนคอนเกรดจะทำกาเรเลี้ยวซ้ายก็ได้ไอนน้ทะลุมู่บ้านตัวนี้ทะลุหมู่บ้านพี่น้องเอ๋ยเอ้าทะลุไปทั้งขวาก็แล้วกันพี่น้องอันนี้คือหมู่บ้าน ฟังนี่กัสิเป็นคนกีดเน้่ยเออคนกีดหลัดโอ้ยยามาต่อยยามาต่อยไปให้ไป็นแน่ยังขนกีดยามาต่อยอย่างดีอย่างดีเลยวะไอ้ยางดีเลยโอ้โหออถูกตรงหน้าภาพตรงไหรและตรงหน้าเอาไปต่อเลยกันเลยกันว่าจะมีอี๋อย่างเป็นตนาตื่นเต้นไอ้อันนี้โรงเรียนตโนดพ่พี่น้องตโนดพิทยาคมในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาฝากอ้ายท่องในจักบาล โอ้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือเส้นทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยนี่เบาเองก็เลาะเรียบไปพี่น้องเอ๋ยเลาะเรียบเบิ้งถนนทางของเมืองไทยพาดอ่อนซ่อนเลยอ่อนซ่อนหลายเอ้าฟังหนากระมี้งยังไงคอนกรีตได้ถนนยางดีเลยพาดนี่คือถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋เอียงพี่น้องขอ่หนาออ่อนซ้อนจืดขาก็เป็นยังไงไอ้ท้องเอ๋ยเจ้าเห็นจะเป็นยังไง ตาคางดูแลทางไปให้ไปนาอย่างอันนี้โอ้คอนกรีดยังดีนี่ถ้าก็เฮ็ดแล้วเลยถนนเนี่ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางไปคอนทางคอนกรีดไปนาไปนาฟังเลยก็ไม่ยากนี่ฟังนี่กำลังเฮ็ดนี่นี่กำลังเทไอ้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเบิ้งเต้นิทองก้อนกรีดนี่คือเน้อฟังนี่กำลังเห็ดได้พี่น้องกำลังเทเอาไอลงไปเบิ่งกันจัาบ้านให้ ทำไปหน้าเขาตัวนึงเแ็บต้ลงไปรวมกันตไปด้านนอกประเทศต้อไปด้านในเลยเนาะโไปรวมกันไม่เห็นเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางไปหน้าพี่น้องอันนี้คือทงหน้าเี่พี่น้องเอ๋ยนี่คือทงหน้าทุ่งนาของประเทศไทยในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมามาฟังเมียมาฟังเมียท่องโอ้โหคนเด็กควายยางง่า ขีดควายยังไงอยู่โอ้เห็นแต่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่ก็เป็นคอนกรีตได้นี่ก็เป็นคอนกรีตโอ้โหนี่ก็เป็นคอนกรีตยอดเลยแหมโอ้กินอายของความเป็นธรรมชาติพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอ้ายมาฟังอีกทีนึงโอ้โหคอนกรีตไอท้องเอ๋ยคอนกรีดย่างดีคอนกรีดย่างดีคอนกรีดย่งดีไอ อ้าโทโธบุญอยากพาราหน้าเลยไปยังไหนครับคอยากพารทางไปแฮเปน,าน่าโคเฮ็ดก้อนกีดอย่างดีบ้านๆแขวะนะทางแบบเป็นทางหลวงจังได้ไมีแต่ลุมแต่บอ่อบ่อไปสระใช่เดี๋ยวฮอดเบิ้งกั่นนะเรามันจะไปสิสุดอยู่ตรงไหนไปแมไปเอาไอ้ท้อเขาเดินทางต่อเลยกันแล้วกันนายไปมาเบิ่งถนนคอนกีดโอ้โหโหโหโออ้้หไอ้ท้อเลยนะครับ กวางวางคือถนนคอนกรีตเอ่อกวนกับถิ่มหลักฐานไว้ให้เบิร์นโยแต่ว่าพูดต่าว้าสบายดีสบายดีพี่น้องเนื้อทางไปแฮเบิร์น,บบน่ะเบิ่งตีเป็นต่นนสะออนดีไม่หรอสะออนว่วไอสะออนบอสะออนสะออนคอนกรีตอย่างดีอย่างงามปฏิทูปฏิทูปเท่าเอ้ยอยู่นี่อยู่ในพื้นที่ของตําบลตะหนงวดตําบพี่น้องเนาะผลทุงแฮทุงหน้าวางใหญ่สวยงามเขียวอุ้มทุ่ม โอ้ยท่องเลยบรรยากาศก็ดีชุ่มชื่นนี่คือถนนคอนกรีตเดอ้อะเป็นทางเอ้อถนนคอนกรีตอีหลีเนี่ยนี่ไรซานพิษเด้อะนี่นี่คือทางไปนาบบของประเ<ร>ทศไทยนี่คือถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยบาโบเองได้เห็นได้ชมแล้วก็ที่ว่าป้าอ่อนซ้อนฟังนี่ก็มีไอ้มี่มี่มี่ฟังนี่ป้าตัวมี่ในคอนกรีตเด้อนี่ก็คอนกรีตของปลาเนี่ยนี่พี่ดีในคอนเกรดได้ไหมเนาะอ่อนซ้อนกัน้นี่ก็คอนกรีต เกาได้เงินได้งบมาแต่ใส่วะไม่ได้ถนนเสียตั้งที่บ้างก็มีทางแบบเป็นแบบกิรนึงคือบ้านตัวนี้เขาก็นี่เขาจะมีทางไปแต่ทางข้างจีดเบิร์ดเลยนะพี่น้องดูแลประชาชนพี่น้องเอ้ยหน่วยงานของเมืองไทยเดี๋ยวบูบาบูจะขับเราไปเรื่อยๆพี่น้องขับไปเรื่อยๆว่าจะสิ้นสุดอยู่มองไหนจะไปเห็นผาบรรยากาศฮอดอีหยังเสีทตั้งนี่ไปอดใสเนาะพี่น้องคนนะโอ้ไอ้ทอง สุดยอดเป็นตาออนซอนดีเป็นตาออนซอนดีออนซอนอ่นเนอ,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 อเดี๋ยววราบจะไปเบิ่งว่าจุดนี้อยู่มองไหนเนาะพี่น้องเนะาะนทางหนาง้านะคอนกรีตอีกนั่นน่ะคอนกรีตข้างหน้าอานไพี่นอ้องเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันก่อน<ม>วเค็ดผ่าบรรยากาศใน,พ,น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 พี่้อกเบื่งพูนเป็นเสีช่างทีบาบูมานี่ป้าถนนคอนกรีตไหท้ท่องถนนคอนกีตปฏติโทปฏิทโทพี่น้องเอ๋ยว้าวว้าวว้าวาวคอนกตปางไปใ้ปหน้ จะเลี้ยวเบิ่งที่ไหนทองให้และทองหน้าดันน่อยสิดะขวอยตัวม,มีสาบวพร้อมเรื่<ล>ยอยๆนำเลือกปลากระไรถนนเจนนี่พี่น,น้นองเอ๋ยเป็นถนนขั้งกล็ดที่นี่ฮะพี่น้องนะบ้านข้างนี้ไอ้ว้าวถานนอเกล็ดนี่พี่น้องอยู่ที่ตำบลตะโนดเด้อพี่น้องเด้อตำบลตะโนดนะฮะอยู่ที่บ้านตะโนดเนาะพี่น้องเนาะหมู่หกบ้านด่านเกวียนหมู่สามพี่น้องเอ๋ยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานั่นเองพี่น้องเอ๋ย โอ้สุดยอดอีริ่งพี่น้องเอ๋ยฮะโอ้โหปึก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 ยังแล้ยวยมใหม่ได้พี่น้องสงร้างแล้วใหม่มาฟังนี่มาฟังนี่อนโอ้โหกลิ่นไอของความเป็นธรรมชาติพี่น้องเอย๋ยกลิ่นไอของความเจเริญนะฮะนี่คือถน่วลนขวเกรียทีเบาวโบผ้าพี่น,น,พน,น้องมาเบิงเนาะพี่น้องเนาะห่างจากตัวน,นคร ราชสีมาห่างจากโคราช3ามสิบหกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยนี่คือพื้นที่ของตำบลตโนดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านด่านเกลียนหมู่แปดนา,าะพี่น้องเนาะบ่าวูเองก็ถือว่าเขามาเห็นถนนทางคอนกรีตทีไปหน้าเบิ่งเอาตีล่ะพี่น้องเบิ่งเอา,บาบตบาบีบ่เสซอเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวบาบ่าวูตัวบ่าวบูบ่อหลินบ่าวบูหาแางเรื่องนี่คือความจริง ประเทศไทยนี่คือไทยแลนดะ์พี่น้องเอ้ยทางไปนะฟ้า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 เนี่ยเดี๋ยวใจได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบาโบ่จะพาท่านผู้ชมครับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยพี่น้องว่าถนนเส้นนี้จะไปสิ้นสุดอยู่บองไหนไปสิ้นสุดอยู่จุดไหนมือนี้ผ้าอ้ายมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยผ้าอ้ายมาเบิ่งถนนทางของเมืองไทยอ้ายมาฟังนี่โอ้เป็นอย่งไรเห็นแล้วเจ้าชดชื่ออ่า เย็นสบายบรรยากาศงามต้องยืนยันดูว่านี่เป็นทางคอนกรีตหรือทางเอียงอันนี้คอนกรีตปูนอีอโลนี่แหละนี่นี่นี่ปูนคอนกรีตอีอโลนี่สุดยอดทางไปใเป็นหน้าของประเทศไทยแล้วก็สิพารอยู่ในเมืองนั่นนะเจ๋วเยี่ยมเลยสุดยอดไปมีอะไร้มีให้มีหน้าเคี้ยวงามหอมแบบกลิ่นของต้นข้าวเนาะรู้ได้ไง จะเข็นยังไงอ้าวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยย่างบ่พ่อย่างบ่พ่อเดินทางต่อเลยกันแล้วกันถ้าถนนคอนกรีตของประเทศไทยทางไปไฮไปหน้าทางเข่าวบูบาทออนซอนอิลีออนซอนหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยขั้นบอกออกบ้านกับบึงห็นเท่ากันเนี่ยทางเริ่มจะสร้างเป็นคอนกรีตเอ้าไปเบิ่งนยูอ้ายมามันจะชินซุดอยู่มองใดไปว้สวัสดีพี่น้องซ้ำไปดีทุกท่านทีขอมารับชมคลิปของบาโบ้เ้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ,อ๋ยอยู่ในตำบลตะโนดเดอ้อพี่น้องเด้อนะครับบ้านด่านเกวียนพี่น้องเอ๋ยนะฮะภาพพน้องมาเบิ่งถนนคอนกรีตเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าเป็นคอนกรีตน,นะฮะกระแล่นไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆว่าจะสิ้นสุดอยู่หม่องไหนว่าถนนคอนกรีตนี่จะไปหอดใสพี่น้องเอะะ๋ยเนี่ยอาจจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะโอ้เป็นทางเข้าหมู่บ้านหรือว่าเป็นทางผ่านไฮผ่านหน้าเป็นทางไปนาที่แบบเลยโอ้ตอนนี้เป็นนาตำบลเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ ามาทะลุไซพี yeah, mm ่น hmm. so, so ้องเอ๋ยแม่เป uh, okay. uh ็นยวก็ได้ฟูเด้วยเกือบหาซิบแม่น้องเอ๋ยบาโบเองกกับมาทะลุอีกทางหลวงชนบทของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยเอ้าเดี๋ยวบุญมาจะไปมองไหนพี่น้องเอ๋ย ป้าจากทางคอนกรีตมาทะลุกับทางหลวงชนบทของประเทศไทยนี่คือทางหลวงชนบทของประเทศไทยนะพี่้องเนาะทางบ้านนอกของประเทศไทยอ้ายลาดยางอย่างดีจากคอนกรีตมาเป็นราดยางพี่้องเอ๋ยเดียวบาบทจะไปเรื่อยๆพี่้อง่าจะไปสิ้นสุดอยู่เมองหดเนาะพี่้องเนาะตอนนี้ก็ที่ว่าอยู่ในอำเภอสูงเนินพี่้องเอ๋ยอำเภอสูงเนินป้านี่คือทางบ้านนอกชนบทของไทยนะพี่้องเด้อเนี่ยฮะตำบลตะโนดอำเภอสูงเนินจังหวัดนคร ราชสีมาว้าวไอ้ท่องเลยขอไปในมูบานี่คือทางชนบทนะพี่น้องนะโอ้โหเห็นแล้วออนซ้อนเห็นแล้วก็ง่ามละเห็นแล้วก็มักหลายพี่น้องนี่คือทางชนบทของประเทศไทยในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาบาโบเองเก็บเอาภ่าบรรยากาศยามเสาร์มาฝากตอนพี่น้องฝากตอนทุกท่านให้เห็นน้ำบาโบไล่ๆพื้นทีทีบาโบไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสีแย้โอ้โหออนซ้อนอีดีออนซ้อนหลาย เอาพี่น้องถนนเส้นนี้จะไปออกทะลุเสน้นไหนเดี๋ยวลองไปเบืองน้ำบาบูเลยกันแล้วกันพี่น้องว่าจะไปหม่องไหนจะไปจุดไหนนะฮะสุดท้ายแล้วถนนเส้นนี้จะไปสุดอยู่ม่องไหนเอาจะทําการเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก่อนนะพี่น้องนะเลี <Yeah. S 1> เ้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพี่น้องเอาเลี้ยวซ้ายจะไปหม่องไหนว้ว โอ้ตอนนี้ก็เป็นวัดพี่น้องเอ๋ยจะขับรถผ่านเรียบๆวัดไปยักหน่อยเลยพี่น้องเด้อนี่ยฮะไปเบิ่งภาพบรรยากาศด้านหน้าว่าจะมีอีกอย่างเป็นทีตื่นตาเป็นทีตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศทางหลวงชนบทของประเทศไทยนะฮะถ้าบาวบเข้าใจว่านี่คือบ้านนอกชนบทของประเทศไทยนั่นเองนะฮะขับไปเลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเห็นน้าเป็นทงไฮและทงหน้าหออนซ้อนลายพี่น้องโุ้ยสดตาเออพี่น้องเป็นแต่ทงไฮทงหน้า ออนซอนมาจาะออนซ้อนวอเขียวงามขจีเขียวงามอิริยยามเสายามเสารน้องเอ้ยเป็นบรรยากาศไปต้องเสาอะไรพี่น้องตอนนี้ถือว่าเป็นไอกลิ่นของบรรยากาศยามเสาร์เอ้าเดี๋ยวเขาไปทางนี้พี่น้องพาพี่น้องเขาไปเบิึงอีกเส้นทางหนึ่งพี่น้องนี่โอ้โหเป็นคอนกรีตอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาไปเนปารอเดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องนะตามถนน้งทางของประเทศไทย กินไอของความเป็นมันนอกเลยมีผักมีผู้เชี่ยนชาวบ้านเลยของนอกมีแต่ไฮมีแต่หน้ามันเป็นปลาได้เนี่ยสองฝากฝั่งโอ้โหพั่น้องเอ้ยทงไฮและทงหน้าเดี๋ยวหาบลาปาโบกปาเดี๋ยวออนซอนมาใส่ตาโอ้ออนซอนบอออนซอนบอนซอนนี่คือทงไฮนี่คือทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ข่ามาได้ยังไงบาบูข่ามาได้ยังไงเดือดความที่อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะข้างไปหน้าที่นี่พี่น้องข้างไปหน้าขางไปหน้ากระคับไเลยข้างไปหน้ากระครับเลยขางไปหน้เก่าข้างไปหน้าอีดีข้างไปหน้าออลอลเลยพี่น้องนี่นี่คือทางไปหน้าคอนกรีตย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยสะดวกเนาะเยอดบาบูเอ้ยบาบูเอ้ยมาได้ยังไงมาได้ยังไงนะะฮนี่คือพื้นที่ของตำบลตะโนดเนาะพี่น้องเนาะา โอ,โ,โอ้โหเอ้าจะไปสิ้นสุดอยู่ตองไหนทางคนเกลี่ดล่องเบอร์ไงถุต้ตเขขน,ขงงนตเขาตรงงามแถว้นเขาอ๋อสิ้นสุดอยู่ตองนี้ไอนี่คือจุดที่สิ้นสุดนะอ้าเอ้าคนเกรียสุดตองนี้เนาะได้ปะนี่คือคนเกรียพี่น้องเอ๋ยบาบกเลนขามาแล้วพี่น้องเอ๋ยเห็นสภาพท<น>ุ่งไฮและทุ่งหน้าเขียวงามขาจีงามหลายงามอีลีพี่น้องเอย๋ยน,นี่คือ ทางคอนกรีตท,ที่เป็นจุดสิ้นสุดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยฮ่าจากเส้นทางทีบาบูมากนะพี่นอ้องเนาะโู้หน้า,น,า,า,านี่อ้ายวฝากนี่นี่คือทรงใจและทรงหน้าน<อ>พี่น้องเอ๋ย<ม>บาบูเองอเดินทางมากภาพี่น้องมาเบิง่งเนาะน,นี่คือภาพบรรยากาศขอ,ของความเป็นมนอกตามมาพี่ไดท้ายโอ้โหต้นตาลกแกมีอ้ายเอ๋ย นี่คือภาพบรรยากาศของทงไฮทงหน้านี่คือภาพบรรยากาศความเป็นบานนอกชนบทของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็เดินทางมาประทับใจหลายอิ่มใจหลายพี่น้องเอ๋ยคุ้มค่าครับการเดินทางตลอดเส้นทางทีบาวบบไปน้อพี่น้องตลอดเส้นทางทีบาวโบผ่านบาวบเจะกิฟเอาภาพบรรยากาศของบาวบบที่ได้เห็นน้อพี่น้องเป็นความที่ขีดถอดบาทเป็นความที่เห็นแล้วนี่พี่น้องนะอาจจะคลายคืบบานบาวโบแต่ว่าเส้นทางมันอาจจะแตกกลางกันนี่คือภาพบรรยากาศที่ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ได้ไปนี่คือภาพบรรยากาศทงหน้าอาย โอ้โหไหท้อ,ทองไหท้อ,ทองเบิ่งเอาเนี่ยไหท้องกลิ่นดินพี่น้องเอ๋ยกลิ่นดินแล้วกลิ่นขี่กระเดือนพี่น้องเอ,งเอง๋ยนะขี่กระเดือนเป็นพาลมนักกาศที่เป็นทงหน้าอีรีพี่น้องเอ๋ยเป็นทงหน้าอีรีโฮยเอาละพ,พี่น้องเดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ๋ยบาโบ่เอาเก็บเอาพาลมนักกาศนี้ฝากตอนพี่น้องเพียงเท่านี้พี่น้องเอ๋ยท่านผู้ชมท่านใดที่ชิมมาคลิปบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบน้ำแน่พี่น้องเอ๋ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบเนาะพี่น้องเอนาะ สนัมสนุกมาบวกโดยการประกวดกามโฆษณากันแล้วการพี่น้องเอ๋ยสวัสดีครับสบายดีว้าการเดียวไปแล้วนะพี่น้องเนาะการขับส้มคลิปถนนคอนกรีดเนาะท,ทางฝั่งไทยพีนะ่น้องน้องเมฆนะเนาะน้องเมฆก็เซาพาก็เคยเห็นถนนคอนกรีดแบบเงาแล้วก็วมีไลฟ์เสร็จไลฟ์สายก็คลิปนี่เป็นคลิปแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมันซึกแบบอู้อยากได้มันเป็นทางไปนาสมุนหาเนาะแล้วก็ชิตสดวกสบายเนี่ยทางไปนากระทางเขาเพื่อนนี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้คิต้มไปแล้วเป็นป่านแห้งเนาะเนาะทางเขาเพื่อนก็แบบ ้นนนนเเปป็าาาขดีะสำหรับอ่าคลิปนี้กับสภูพากับจิโยกใช่โยกครัวอีกหนึ่งนะพี่น้องอย่างจักว่าอาการสักดิ์มันอยากกำเริบอีกเลยพี่น้องมันแค่อยากกำเริ่มมันที่เป็นอันนี้นะมันที่อยู่แล้วมันที่ตีมไปตีมงานนะพี่น้องเนาะพังเบิ่งงายมือต่อไปเนี่ยกับมันกำเริบอีกก็ไระตือใจไปต่อยาเนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องผู้ป่วยเนาะจังได้จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยเฮ็ดคลิปไปได้พี่น้องผู้ป่วยคลิปพี่น้องผู้ป่วยเฮ็ดคลิป ผักกุ้ยลายกาแฟกระสกไก่กระจายให้หน,ใหน,หน้องเม่งกระถูาพายเนาะน้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะกา<ม>ต้องขอขอบคุณพีเอฟซี FC ทุกท่านเนาะที่เขามาติดตามผับชมและให้กำลังใจเราจนจบคลิปเนอะอาะสำหรับคลิปนี้สุภากาวังวะพีเอฟซีจะสื่อชอบเนาะและมักในการนำเสนอคลิปของพวกเุาเนาะมีความสุขในการผับชมคลิป มอน,นี่นาะสมุภาอะไรน้องเมกอะชิได้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะพี่น้องมือหนาพอกันใหม่เนาะพีอหน้าพอกันใหม่เด้อ<ด>พี่น้องสบายด,ดีบ๊ายบาย